เล่นเปล่าฮัลโหล ไม่ต้องเสิร์ฟ
<coughs> หรือว่าคุณพี่จะนอน
บอกนอนไม่ได้
<chuckles>
บังคับให้เล่น
โคตรแบกอ่ะเมื่อกี้ได้ที่หนึ่งนี่โคตรก๊อตเลย
ล้ม
ไม่ไหวเลย
ยิงคนนั้นได้คนนึงก็มีอะไร ยิงเข้าหัวเลยนะ เล่น โอ้พกเพียบภาพ
แหละจัง
อืม
ไม่เปิดน้ำ
ไม่รู้เพื่อนไม่ได้เปิด หรือว่าเพื่อนจะ อย่าง
หกสอง หกสองอยู่ในโกดังนะ
เป็นปืนคู่แล้วที่เป็นแฟนช้าง
เฉลี่ย
เขาเล่นเหมือนเราเป๊ะเลยลายเดียวกันเป๊ะ
อืม ยู เอ็ม พี ดีกว่า
กระเป๋าสอง
เป็นตัวนะ
มีใครเจอปืนในอานใหม่บ้าง
นี่เก็บอยู่เนี่ย ใช้อยู่ เล่นปืนอะไรอยู่อะ
อันใหม่
ไม่วางระเบิด
ปืนในอาใหม่
เนี่ยอยู่เนี่ยใช้อยู่เนี่ย
อ้าว
รถมาตู้ระเบิด
เปิดตรงไหนอะ
หน้าบ้าน
ไม่มีของอ่ะ ต่อสามเพื่อน
เพื่อนโอ้
อืม
เพื่อนเราทีเพื่อน
มันว่าอะไรนะ
มันว่ามีตัวของสเลงเมื่อกี้
อ๋อโอเค ทำดีแล้วทำดีแล้ว
แต่เพื่อนมีตังค์หรือเปล่าเพื่อน
เก็บตังค์ก็พอ
แต่เก็บเก็บตังค์มาหรือเปล่า
พอมีก็ ก็พอมีพอใช้อยู่
<laughs>
จะยืมเหรอ
อาจะเอาอะไร
ไม่เราจะเอาไอ้วอลเพื่อนไอ้วอลไม่ค่อยมี
มีมีให้อยู่มาเอาเลยไม่ต้องซื้อ
เฮ้ยมีตัวมา อ๋อฟ้อง
อืม
มาดิเอาไอ้บอลเปล่าฮัลโหล
เอาเอา
เนี่ยทิ้งให้ตรงเนี้ยลูกหนึ่ง
โอเคโอเค
มันไม่เป็น
เห็นปะเนี่ย
มันเหมือนแบบ
เอาไอ้วอลมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขาดแล้วหกสาม ไอ้วงกระสุนแดงเก็บไปดิ
เอ้าคุณเจอด้วย
เอ้ย
เอ้ยใครทิ้งอะไรของแต่งเต็มเลย
เฮ้ยตัวมา
เฮ้ยเพื่อน ตัวเดียวใช่ป่ะ
ทำไมมันห้าวจังวะ
ผีกลางเกาะทัน งั้นโดนกันหมด
ดีมาก
อืม กำลังจะกำลังจะหมอบยิงเลย
กระทะหมดเลย
มันมีตังค์
มันลงมาจากไหน
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
อืมเดินมาเงียบ
ยังยิงไม่ชุบด้วยนะ
ใส่
ข้างบนก็ไม่มีน่าจะมาจากข้างล่าง
ๆบูม อืม
มีอะไรให้ชมบ้างในตัวนี้
อืมเอาไปซื้อไอ้วอลไป ถ้าพี่ว่าพี่ซื้อมาแล้วทำไมมัน ไอ้วอลหายไปไหนวะ เปล่าเต็มเปล่า ยู เอ็ม พี วัดกับลูกซองได้ไหม
ยืนวัดกันได้ พลันไหว มีตัวอยู่บนเขา
ยู เอ็ม พี กับ พี ส่วนไหนมันแจ่มกว่ากัน
มีตัวอยู่บนเขานะครบอยู่
เข้าหัวไปนัดหนึ่งแล้วเพื่อน
เจนะ มันจะวิ่งไปถึง
ไปเสียเหลือง
มันจริงคนละตี้อ่ะ เฮ้ยแต่ไหนก็มี
คนจุดพลุ
มีคนจุดพลุเลยเหรอ คาแซดว่ะเกินคาแซด
ถอยไปแล้วอ่ะหายไปเลย
มาอยู่ในไอ้โดนเนี่ยโดนสูง
ป่องเนี่ยเหรอ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ออกเรื่องของซ้าย
เฮ้ยซ้ายซ้ายเพื่อนอยู่ซ้าย หน้าเพื่อนเลย สองตัวสองตัว อุ้ยหือหัวแตกกลาง
คนละตี้กันเพื่อนคนละตี้หรือเปล่า
หัวแตกเลยอะสามตัวนะ
ลงไปตัวหนึ่งแล้ว
หลังไอ้บอลแดงกูระวังระวัง
หลังไอ้วอแดงล้มแล้ว
ในเต็นท์อีก
ในเต็นท์ยังไม่เห็นตัว
ซ้าย
มันออกมาอ้อม
ออกซ้ายแล้ว
ห้อง
ไปตัวหนึ่งแล้ว
ในห้อง
หน้าหน้าตัวหนึ่ง
อ้าวไม่เห็นไม่เห็น มันชุบ มันชุบว่ะ
เช็คหน้าเพื่อน
ยิงเลยยิงเลย
เกือบแตก
ใช่ครับตาย
อ้าวลืมใช้ท่าทางอีก
ไปทำไมกระสุนเต็มไวจัง
ว่ามันสับคาไว้เนี่ย ก็อีกศพหนึ่งไปไหนศพซ้อนกัน
นิ้วเลือดแล้วใช้อ่านเลือดกระบอก
เป็นตัวมา ไอ้บูม
แต่
กูหลอนเลย
ดูดูดูติ๊ก
ก็พี่กดออกเคลียร์ของอยู่
แค่แค่มีปัญญาเป็นใหญ่
มันมีด้ามจับไหมฟอง
มีอยู่ครบของแต่งครบแล้วตอนเนี้ย
เนี่ยศพในศพมันอะ
ครบสอง ของแต่งครบหมด ศพมันไม่รู้นะ ขาดอะไรอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้อันหนึ่ง
ก็จะเอาจับสามใส่เอเคซะหน่อย
จับสามไม่มีราคาตั้งคู่เลย เอาของอันนี้ก็ได้เอาไปก็ได้ ยู เอ็ม พี มีอยู่ เอ้ ที สี่ศูนย์ มีแบ่งไหม
อ่ามีร้อยสิบสี่นัดเอง มีเท่าไหร่จะแบ่งให้
มีอยู่ร้อยสี่สิบพอไม่พอมีแต่ปืนชาร์จปืนชาร์จสองร้อยกว่าเลย
เออ ปืนชาร์จเก็บมาคนเยอะ ส่วน เอ อาร์ ไม่ค่อยมีเลย ว่างเหรอ
ใช่
ข้างหน้า อยากระเบิดแป๊บชาร์จ
หลังวันแดง ลงมาข้างล่างแล้วลงมาข้างล่างแล้ว ไม่รู้อยู่ช่องไหนนะ
นอนนอนนอนไปนอนละ
โอ้โห
จะเข้าก็ไม่เข้า
ดักแน่เลย
ดักดักดัก
หลังเราไม่มีแล้ว
ขยับเข้าไป
ข้างบนข้างบน
กระสุนก็จบเลย มีระเบิดหยอดได้ก็ดีเลย
ข้างบนมีตัวหนึ่งนะ
ยิง
ล้มยัง
ร้อยหนึ่งเจ็บมากเลย เราไม่หยิบ ระเบิดระเบิดเจ็บฟ้าไปที่
ไป
มันเหลือ
เดี๋ยวอยู่ไกลนู่น
ระวังตัวอื่น
มีแอร์ป่ะโซนแอร์เยอะป่ะวะ
บนข้างบน
แอร์เพียบเลยฟ้องนี่
ไม่ได้ใช้แล้วมั้งท้ายเกมแล้ว
ข้างบนนะข้างบนนะ มีระเบิดหย่อนขึ้นมาได้ปะ
บุกขึ้นไปไม่ได้
ชิดกำแพงได้อยู่ ชิดกำแพงได้หน่อย มึงลองฝั่งข้างหน้า เป็นไงบ้าง เอาอยู่ไหม
มันปาระเบิดใส่บู ระวังระเบิด
ข้างบนมีข้างบนมีทิศร้อยยี่ ปาระเบิดมาวะ
หลังมี
อ๋อเฮียมันแตก โอ้กูล้มเลย กูมีไอ้วอลกลับบ้านฟ้า โอ้สามตัวเลย ยิงฟรีว่ะ กูยิงดิข้างๆอ่ะอ๋อยิงไม่ได้ปืนไกล ใกล้ สามตัวกูไอ้วอลค่อยๆดันไป กระโดดไอ้วอลก็ได้นะไม่ได้ไกล เออฟ้องฟ้องยิงฟ้องไปของมันอะ เดี๋ยวล้มหนึ่งละวิ่งออกซ้ายไอ้วอล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลือตรงฟ้อง
เดินค่ะ
กูวิ่งยาวเลยระวังมันอยู่ในบ้าน รอรอเล่นง่ายเล่นง่าย เอาเข้าไปบ้านดิ
ตัวเอง ไม่กินเลย
ไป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  แต่ตัวเดียวแล้ว เออ เฮียกูเก่งชิบหายเลย
ตลอดเลยนี่หว่าได้สวย
อัดเอาตัดไฮไลท์ไปลง
หนังดันไอวอล
เพื่อนออกแล้วมั้งเพื่อนเงียบเลยอะ
<laughs> หลับแล้วมั้ง
Ba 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 ba.